เช้านี้พาพี่พาน้องเฮามาเบิ่งบักหุ่งเนาะครับ อันนี้ก็บักหุ่งที่จะตัดลงมื้อนี้นะครับ มันก็สุกเต็มต้นนะครับ ที่แน่ๆก็คือมันสูงนะครับ เอาไว้เฮาก็เก็บบ่ได้ครับ เห็นบ่ อันนี้ต้นใหญ่ครับ มันสูง แต่ว่าขนาดตรงแหนงมันครับ ที่มันแตกขึ้นมาใหม่เนาะครับ มันก็ยังหมากเต็มอยู่ครับ มื้อนี้ก็มาเบิ่งแล้วก็สิได้เอาลงนี่แหละครับ พี่น้อง ก็มาถ่ายรีวิวให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับ ก็เคยถ่ายแล้วล่ะครับ เดี๋ยวคลิปผมก็จะทยอยลงให้เบิ่งเนาะครับ แต่ว่าอันนี้ก็คือมื้อนี้ก็จะเอาลงแล้วครับพี่น้องเนี่ย สำหรับบักหุ่งต้นนี้เนาะ ก็มาถ่ายเกริ่นให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งครับ เดี๋ยวพี่น้องก็ตามเบิ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาลงจั่งใดครับพี่น้อง มันจะได้หลายส่ำใด เห็นบ่ครับพี่น้อง ขนาดแหนงมันครับ ยังดกปานนี้ เห็นบ่พี่น้อง ยังหล่นอยู่เด้ครับ เดี๋ยวเอาวางไว้ก่อน เดี๋ยวก็จะไปเก็บกันต่อครับ มาเลย ปิดตัวนี้ไว้ก่อน โอ้ ยันมันพัง
โอ้ บ่เป็นหยัง
โอ้ย นี่ คือว่ามันเฮ็ดก็ได้ ว่าสิให้ลงค่อยๆ มันผลอันนั้น ล้มลงแล้วพี่น้องเอ้ย บัดนี้บักหุ่งสุกที่ว่าจะเอาเก็บกินดีๆ ครับพี่น้อง เละหมดครับ แต่ว่าก็บ่แม่นเละซุหน่วยนะครับ ก็มีหน่วยดีแน่ หน่วยเละแน่เนาะครับ ก็จั่งใดได้เนาะครับ มันสูงเนาะครับ การล้มมันก็ต้องหนักแน่ ขนาดพยายามว่าจะให้มันอันนั้นแล้ว หน่วยนี่ก็ยังใช้ได้อยู่พี่น้องนี่ ก็ยังโอเคอยู่ครับ หน่วยนี่ก็พอได้กินได้อยู่ครับ แต่ว่าหน่วยนั่นติน่ะ <laughs> หน่วยใหญ่กว่าหมู่น่ะเละเลยพี่น้อง ก็หลายเติบครับ ก็มื้อนี้ก็จะบักอยู่หลายหลายต้นอยู่ครับ มื้อนี้ประมาณสามต้นเป็นอย่างน้อยนะครับ ต้นที่ใหญ่ๆ สูงๆ นะพี่น้อง ก็จะเอามาร่วมกันครับ เสียดายหมากสุกอยู่พี่น้องเอ้ย เห็นบ่ แต่ว่าก็กินได้ครับ หน่วยจั่งซี้ก็กินได้ มันบ่ได้เละนะครับ แต่ว่าหน่วยเละก็เอาถิ่มไว้ให้มันเป็นพันธุ์ต่อไปนะครับเนี่ย เดี๋ยวผมก็จะไปเอาไอ้กิ่งหนึ่งที่ฝั่งตัดทีแรกนะครับ เอามารวมๆ กันให้พี่น้องเบิ่งนะครับ เอามารวมกันแล้วก็อยู่ประมาณนี้แหละพี่น้อง เดี๋ยวก็สิเก็บใส่ตะกร้าใส่เข่งใส่หยังเข้าไปไว้เนาะครับ เพื่อจะเอาไปขาย หมากก็งามใช้ได้พี่น้อง นึกว่าจะบ่งามนะครับ โอ้ มีแต่หน่วยใหญ่ๆ บางหน่วยก็โลขึ้นอยู่เด้เนี่ยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวก็จะเอาตะกร้ามาใส่แล้วก็สิถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งครับ สำหรับต้นบักหุ่งก็มีสามสี่ต้นที่ว่าต้องเอาลงเนาะครับ บ่เอาลงก็บ่ได้ มันสูงเก็บบ่ได้ครับ นี่แหละพี่น้อง รวมกันแล้วก็จะได้ประมาณนี้แหละครับ สำหรับบักหุ่งต้นสูงๆ นะครับ คันเฮาบ่เอาลง มันก็เก็บบ่ได้ เก็บยากนะครับ ก็เอาลงคือเอาลงตอมัน มันก็สิมีหน่อมีหยังขึ้นมาใหม่เด้ครับ มีหน่อมีหยังขึ้นมาใหม่ แล้วเฮาก็ คันมันหน่อใหญ่หน่อดีเนาะครับ เฮาก็จะเก็บไว้ ไว้สำหรับที่จะเก็บหมากมันต่อไป คันมันเป็นหลาย เฮาก็สามารถตอนเอาไปปลูกให้มันเป็นมะละกอต้นเตี้ยได้ อันนี้ก็ใหญ่ครับพี่น้อง นี่โลกว่าครับ หน่วยนี้ก็ได้ โลกว่า หน่วยงามๆ เลยพี่น้อง อันนี้ก็อีกต้นหนึ่งเนาะครับ ที่บักลงนะครับพี่น้อง เนี่ย หน่วยนี้ก็เกินโลครับนี่ ใหญ่ๆ งามๆ เลยครับ สำหรับมื้อนี้ก็นี่แหละครับพี่น้อง ก็มาถ่ายรีวิวตัดต้นบักหุ่งบักหยังให้พี่น้องเบิ่งนี่แหละครับพี่น้อง